กราบสวัสดีนะครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมนูมไงที่กันไทยนะครับทุกคนก็ วันนี้ก็อยู่กับช่วง ทำแดกแหวกแนวนะครับทุกคนยี่ผมจะบอกนะว่าช่องนี้ กินแบบปกติไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่า มันแบบมันจะไม่เท่ครับทุกคนมันต้องกินแบบ เอาให้แบบเข้าโรงพยาบาลเลยอะครับช่องนี้นะทำแบบ ที่อาจทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นเลยก็ได้ว่าได้นะครับทุกคนทำการทำแดกแหวกแนวนะครับทุกคนก็ทุกคนอาจจะเห็นหน้าปกคลิปแล้วนะว่าผมจะมาทำอะไรนะว่า มันก็ไม่ได้พิเศษอะไรแหละทุกคนอาจจะรู้เลยว่าผมไม่กินเผ็ดนะครับทุกคนใครที่เป็นคนติดตามผมช่วงแรกๆนะว่าผมไม่กินเผ็ดเลยนะอืมจริงๆ แต่วันนี้ก็ จะมากินไอติมใส่พริกป่นนะครับทุกคนเออ นี่ พริกป่นซื้อมาเลยห้าบาท แล้วก็ไอติมอีก สิบห้าบาทนะครับทุกคนเพราะว่าไม่มีเงินนะครับทุกคนซื้อพวกแมกนัมกินไม่ได้หรอกครับทุกคนก็ต้องเก็บเงินไว้ทำคลิปต่อไปก็ มาทำกินกันเลยดีกว่าไป ตอนแรกเราก็ แกะพริกก่อนเลยนะครับทุกคน นี่เราก็แกะพริกแบบนี้ อืมต่อไป เราก็จะแกะไอติมนะทุกคนเดี๋ยวนี้วางไว้ก่อน ต่อไปเราแกะไอติมนะทุกคน โอ้แกะดีๆแจ๋ว ปึ๊บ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 เฮ้ยโอ้โห สีสันน่ากินเหมือน เหมือนอะไรวะ ดูดิแตกแล้วอืม ไม่เป็นไรนะทุกคนแต่ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกด like กด subscribe กดกระดิ่งติ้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 งให้ผมด้วยนะครับทุกคนเออ แล้วก็จะได้มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไป นะ เออมาเดี๋ยวเราทำการเทพริก ใส่ลงไปในนี้กันเลยดีกว่า ที่ผมหลีตานี่ไม่ใช่อะไรนะ แสบตาครับทุกคนดวงอาทิตย์แม่ง ดูดิ ดวงอาทิตย์แม่งดวงใหญ่ จ้องมาที่เนี่ยเห็นนะ เฮ้ยไม่เห็นเห็นนะเห็นนะ เออ ก็เลย ต้องหลีตาหน่อยอะครับ ขอโทษทีนะแต่ก็เทพริกเลยดีกว่า ย้ำผมไม่กินเผ็ดอืม ดูดูดู เดี๋ยวเราเทกันเฮ้ย ไม่ออกโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเทอีกเทอีก โอ้โห เออ ดูดิดูดิครับ เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้บ้านนะเดี๋ยวเอาไปให้ตาผมกินกับน้ำปลา ไม่อยากจะกินเลยครับทุกคน ดูดิ แล้วดูกับหน้าดิ ถือว่าเยอะนะ ดูดิ ถือว่าเยอะนะ ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย ถ้า คลิปนี้ไม่ได้ลงก็แปลว่า ผมเข้าโรงพยาบาลนะทุกคน พูดเล่นนะทุกคน แต่ถ้าได้ลงก็ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะว่าผมยังไม่ตายนะทุกคน เออมาเดี๋ยวเราทำการกินกันเลยดีกว่า ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกด like กด subscribe กดกระดิ่ง ตึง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  แล้ว กินกันเลยนะครับทุกคน มา เออ เออสาม สองหนึ่ง กดซ้ำให้ด้วยเนี่ย กด กดให้ด้วยนะอืมมา อืม อืม ก็ ขมพริกว่ะ ต่อเลย
Wow.
อืม อ่า หลุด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  เออ อืม เผ็ด เดี๋ยว เอาออกไหนแล้วกัน อ้า
Oh no!
อืม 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 อ้าเผ็ด อ่ะ อ่ะ เผ็ด อ่ะคลิปนี้ไม่มีแล้วครับผม ใครชอบก็อย่าลืม กด like กด subscribe กดกระดิ่ง ไปเจอกันที่ต่อไป
Run. What? What the fuck?